เอ้า เหี้ย แม่งไม่ตาย วินมันชาร์จกูแล้ว
เตอร์มาหน่อย
ช้าหน่อยครับ ตรงกูก็มีนี่
ไม่น่าไปเปิดมันเลย
ชาร์จกูแล้ว วินมันชาร์จกูแล้ว เอ้า เหี้ย แม่งไม่ตาย
ไปไหนก่อน
โอ้ เกือบตายแล้วไอ้สัส โคตรแม่งนี่
โอ้
ยิงแม่งบ่ตาย
เหมือนอารมณ์ที่เล่น
กูดิวิน
โอเค ขาดอีก 200 เหรียญเนี่ย
สองขวบ ตัวชุบหน่อย
เอ้า พีเตอร์ สปอร์ตใครว่า ดูดิ ดูดิ พีเตอร์ ดูดิ เนี่ย สปอร์ตเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ไปชุบกูก่อน ไอ้เหี้ย ให้กูเกิดก่อน ให้กูเกิดก่อน
มอไซค์ก็มีนะ สปอร์ตอีกคันหนึ่งนะพีเตอร์ นี่
ให้กูเกิดก่อน
นู่นมอไซค์ นั่นมอไซค์เห็นไหม
มึงฟังภาษาคนรู้เรื่องบ่
รู้ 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 รู้
บอกว่าไปชุบกูก่อน
บ่มีเหรียญ
นะ ใครชุบกูไม่รู้ 28 มาทำเหี้ยอะไร
เอ้า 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 เดี๋ยวเถียง นั่นเกิดแล้วนะ มา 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 มาเอาสปอร์ต มาเอาสปอร์ต มอไซค์ก็มี รีบมานะไก่
ได้สไนป์ว่ะ
สไนป์มีอยู่ มีอยู่ สไนป์มีอยู่
ตานี้กูอยากเล่นสไนป์ สไนป์
มา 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 มีอยู่สไนป์
กูอยู่วงฟ้า เดี๋ยวกูไป
มีอยู่ สไนป์อยู่นี่มีอยู่
ไปเกิดไฮนี่ก่อน เดี๋ยวกูไป
บาเร็ตเกลื่อนเลยเนี่ย กับ AW เนี่ย AW เปิดกล่องได้
เดี๋ยวเอามา โอ้ ซี กูเจอคาละ วินพัดลม พัดลมโดนไม้ฮะ
อ่ะ พัดลมโดนเหรอ
เออ
หายยัง
หายแล้ว
โอเค นอนเล่นนี่แหละ มันถึงจะหาย
ปิดคลิปวินเอาไหม ปิดคลิป
ดูก่อนว่าห่างกันกี่เมตร เอาคูณ 4 แม่เก็บไปให้
กูมีแล้วสองอันเนี่ย
อ๋อ
โอ้
ยังฟาร์มไม่ค่อยหมดเลยนะเนี่ย อยู่เนี่ย จะไปหาพีเตอร์ดีกว่ากลัวตาย
ไปไหน
มุ่งหน้าไปฮิงเกตปลอดปูน ใครก็ได้จะไปรับพีเตอร์ แล้วพีเตอร์มาฟาร์มอยู่นี่ได้ไหมล่ะ
ไม่รู้ มาก่อน ฟาร์มอยู่ตรงนี้ก็ไป ใจเย็นดิ
ไม่มีเย็นไม่มีร้อนแล้ว
สโคปสี่สองอันเอาไปเลย
สปอร์ตเนี่ย จะรับพีเตอร์มาเอาสปอร์ตเนี่ย
ตัวมาเอาสโคปสี่ เฮ้ย มีตัว
อยู่อย่างไกลเหี้ย
ตาวไอ้สัตว์ มึงเจอคาวเข้าไปไอ้เหี้ย
เจ๊ด ไม่ตึงเลยว่ะ เอ้ย พูดผิด เอ้ย ตึงว่ะ ไปหาลุงก่อน
พี่มาหาหน่อย
กำลังไป เอามอเตอร์ไซค์ที่รักไป
เหี้ย กูเก็บของมั่วละไอ้สัส
เดี๋ยวพามาเอามอไซค์มาส่งเอามอ เอ้ย เอาส่งเอารถสปอร์ต
โคตรเยอะไอ้เหี้ย
กำลังไปรับ รอก่อน มีตัว ตุ่ม
เออ แตก
ตายสอง
พันยาอยู่ พันยาอยู่ หัวแตกไอ้สัตว์มาดิ
เย็ด ตึงว่ะ คาอีกบอกนึงเอาไหมเนี่ย
เก็บมาให้หน่อย
อยู่ตาล่าน้องเนี่ย เดี๋ยวไปรับ เดี๋ยวมารับ อูซี่ก็มีนะ
เออ หามาให้
มา รับก่อน ได้สองคิวอะ มอไซค์ชนได้สองคิวอะ
สโคปสี่นี่ เต็ม
เอ้ย มอไซค์ติด เอา เฮ้ย มาติดหลุมแค่นี้นี่นะ มองไม่เห็นเนี่ย
นี่ นี่วิน ของดีอยู่นี่
ได้คายังอ่ะ
คาพี่มีบอกเดียว หา
มา คา มา มา เนี่ยเจออีกบอกนึงเนี่ย กำลังไปรับเนี่ย พี่เตอร์ไม่วิ่งมาเนี่ย
เอาวงมาแล้ว เข้าวงก่อน
ไปเอารถสปอร์ตให้พี่เตอร์ วงไม่แรงมา
แป๊บนึง
สุ่มๆ จับคาไหมเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึง หาสไนอีกบอกก่อน มึงรีบเหรอ
นี่ พาไปเอาคาเนี่ย
อ๋อ
ไป เร็ว
เดี๋ยวต้องเก็บตาล่าให้น้อง มันเป็นตาล่าน้องนะ น้องเก็บให้
ภาพแตกเลย
ยาเยอะอยู่ใช่ไหม
สี่กล่อง
ฮะ
สี่กล่อง อ๋อ นี่ นี่สปอร์ต สปอร์ต นี่รถกูขี่ไป
ไหนอะ อ๋อ
ตามมึงดูเลย
เดี๋ยวยังไม่ได้เก็บศพเลยดีๆ
เล่นคู่กับ
นี่ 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 พี่เตอร์ นี่ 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 มา เฮ้ย มีคนด้วย มีคนมาเก็บศพตัวเอง
ใช่ เอาอยู่ตรงนี้
ดาว ดาว ดาว
ขอดาเมจ
จอด จอดให้หน่อย
คามันเก็บไปแล้วแหละ
เอามันเลย เอามันเลย
โอ๊ย โอ๊ย
ปล่อยกู
โอ๊ย
ปล่อยกู
โอ๊ย
ไอ้สัตว์ บอกปล่อย
ไปก่อน ก็จะตาย
เอาเลย เอาเลย
ก็มอเตอร์ไซค์ชนไปดี ดาเมจอย่างเยอะอะ ทำไมเหรอ เพื่อน เพื่อน เฮ้ย เราไปเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ก่อนเพื่อน ไม่ นายไม่รีบร้อนใช่ไหม มา
มาขึ้น
ขึ้นมา
วินไปไหน
ตามมา กระสุนคาจะหมดไอ้วิน
กระสุนคาจะหมด เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน เพื่อนอยู่นั่นแหละ มีชื่อยาว่ะ
โอ้ย มีตี้อยู่รถวิน
เพื่อนมากับเราเพื่อน เพื่อนเรา เพื่อนขึ้นมา
วินมันอยู่นี่ มาหากูหน่อย ไปไหนวะ
ที่ขี่รถหรอ
ตัวเดียว น่าจะมีตัวเดียว รถจี๊ปอะ ไปไหนไม่รู้
พีเตอร์ รถสปอร์ตพีเตอร์เต็มไหมน่ะ
เต็ม
โอเค
โอ้ย เหี้ย ที่บอกกันอยู่ ว้าย ไอ้เหี้ย กูเจ็บบ้านกูตอบ
ไม่ได้รัด ใครรัด น้องชนไป
มีในบ้าน มีในบ้าน มี
น้องชนไป 500 อ่ะเมื่อกี้อะ ใครรัด น้องชนไป 500
ไอ้เพื่อนมันรัด
ไม่เป็นไร
กูได้ 3 คิว ชิวๆ ไอ้สัตว์
ได้ 3 คิวเหมือนกัน
หัวขึ้น
ปาเพื่อนขึ้น
ตามมา
เพื่อนขึ้นมา
ที่แตกหัวไปแตกอยู่ควาย
ที่เก็บ โอ้ ไป ไป อย่างน้อยเพิ่มนะว่ะพีเตอร์ เพิ่มนะ
กลาง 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 เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน
จะมาชนกูทำไมเล่า
มันอยู่ไหนอะ
กลางทุ่ง กลางทุ่ง
อ๋อ มอไซค์เหมือนกันว่ะ
เราวิ่งไปแล้ว ขวามือ ขวามือ
ตรงหน้า
เราขึ้นไป
รถกูติด ปีน รถกูติด
ได้ไหม
ขับรถโคตรเซียนเลยว่ะท่านผู้ชม
ไม่เสี่ยง เหี้ย รถติดไอ้สัตว์
ไม่
ขี่ตรงนี้ดูก่อนเพื่อนนะเพื่อน ถ้าเราเจอรถเพื่อน เพื่อนขี่ได้ไหมเพื่อน เบอร์ 3 เบอร์ 3 เบอร์ 3 ขึ้นรถสปอร์ตนะเบอร์ 3 เอาไปให้พี่เราเบอร์ 3
เบอร์ 3
เบอร์ 3 เอ้ย เอ้ย ไม่ใช่เบอร์ 4 เอ้ย เบอร์ 1 ลง เบอร์ 1 เบอร์ 1 เอารถสปอร์ต เบอร์ 1 เอารถสปอร์ต ไป ไป เออ มาพี่เรา เอาให้พี่เรานะ เดี๋ยวเรานะ มาขี่เรา
จบ
มา พีเตอร์มา เพื่อนก่อน เพื่อนก่อน เพื่อนมา
เฮ้ย หลังสอง หลังสอง ตัวมา ตัววิ่งมา
เพื่อนขึ้น
เดี๋ยวกลับไปเล่นมาเลย เดี๋ยวกลับไปเล่น ตัวบิน เดี๋ยวกลับไปเอามัน
ข้างล่างมี ข้างล่างมี
มันยิงรถ มันยิงรถ
เฮ้ย แอร์ดรอป แอร์ดรอป ยา ไอ้สัส
มองเถอะ
ขออยู่ ไหนวะ หลังก็มี โอ้ย โอ้ย ซอง ซอง ไอ้สัตว์ ซอง
ซองเหรอ มึงซองเหรอ มึง
ชุบได้ ชุบได้ เฮ้ย ชุบได้ เอา ชุบได้ มึงวิ่งไปไหน
มันอันนี้พีเตอร์
โอ้
มันอันนี้ ไอ้โทรศัพท์เออเด้
โอ้ ไอ้ควายเอ้ย ถอยเลย ถอยเลย ชุบไม่ได้แล้ว ถอยเลย โอ้ วงหัวควาย ตัวเข้าวงไม่รอด ไม่รอด
เพื่อนชุบได้ เพื่อน เพื่อน เพื่อนชุบได้ เพื่อนจะแตกวงเพื่อน
คลานลงมาสิ สวย
มอไซค์
แตกวงได้ไงวะ ไงกู 3 คิวแล้ว กูบวกชัวร์ๆ เอาดิ เอาดิ วิน ช่วย ช่วย เจาะ เจาะ เจาะเลย วินเจาะช่วยเพื่อนเลยมึงอะ
มีปืนอะไรบ้างวะ
M79 ได้ไหมล่ะ M79 หยอดให้เพื่อนได้ไหม วินเอา M79 ไม่ใช่กูวิน
ไม่ ไม่ มันเป็น AW กับไอ้ M20
เอา M79 หายไปไหน
มันมีคนเอาไปแล้ว
ลง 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 ลงเลยเพื่อน ลง กูว่าเข้าวงไม่ได้เหรอ
เข้าได้
มึงอะเข้าได้ มึงดูเพื่อน เอาได้ ได้ เข้าได้ ไอ้เหี้ยเข้าได้ อยู่หลัง ดาววินละ สวย วิน บนบ้านฟาร์ม วิน บนบ้านฟาร์ม สี่ตัว
กี่ตัว
บ้านฟาร์มสี่ตัว สี่ตัวเลย เชื่อกูนี่
ทำไมมันมีสี่คน สามคนไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ มันก็ เออ สามแหละ ไอ้เหี้ย กูนึกว่า ระวังนะ มีเหรียญไหม โอ๊ย มาแล้ว กูนึกว่าตู้อยู่ใกล้ไอ้สัส ไม่น่ารอดอะ โดนระเบิด วินมาแล้ว เอาดิ เฮ้ย เอ้า
เอ้า กูตั้งไอวอลเป็นอันนี้อะ กูตั้งไอวอลเป็นอันนี้วะ ตั้งไอวอลเป็นนอนอะพีเตอร์
ไอ้เหี้ย บวก 45 นิดเดียวขึ้นไป นิดเดียว นิดเดียว
ตั้งไอวอลกลายเป็นนอน
ไอ้เหี้ยโดนยิงแล้วนอน